โอเค
พี่สัมภาษณ์ดีมากเลยผมดูนะ
โอเค
เออ
ขอบคุณมาก
ไม่เขา
แบบก็ดีไงแบบไม่ตอบดีมันก็มาออกดี
ไม่ไม่ โอเคครับ
ครับแบบ
กลัวแล้ว
อ่ะถึงงานกลับมา
อ๋อ
เปิดงานที่
นานนะครับก็เป็นครั้งแรกที่เอ่อได้ลองดีไซน์ art ครับผมแล้วก็แบบว่ามันเป็น shop ใน Pop Mart ด้วยเนาะผมก็เอ่อรู้สึกดีครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่ดี แล้วก็เอ่อชอบที่เขาให้อิสระในการดีไซน์แล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป
ทำไมเราตัดสินใจมา collab กับทางบูนา
ก็เขาติดต่อมาครับแล้วจริงๆผมก็ชอบเอ่อจริงๆแบบว่าเรื่อง art toy เนี่ยเขาจะมีก็มาเรื่อยๆครับแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์แต่ผมรู้สึกว่า Bunas เอ่อมันมีความแบบว่าผมชอบ story ของเขาที่เขาแบบว่าแต่ละตัวก็จะมีแบบว่า feeling
มี storytelling
ไม่ใช่ story อาจจะเป็น storytelling ก็ได้แต่แต่ละตัวก็จะมีอารมณ์ของเขาอ่ะใช่ผมชอบ
มันมี feeling ของมันเอามี feeling ของเรา
ก็เลย ก็เอ่อผมก็เอาตัวผมลงมาเลยแหละผมแล้วก็เอ่อผมว่า Bunas ยังไม่มี character เรื่องด้านสว่าง ผมก็เลยอยากเอาแบบว่าพลังงานด้านสว่างเนี่ยลองมาใส่ในน้องดูครับผม แล้วก็ที่พิเศษก็มันมาจาก outfit เสื้อผ้าที่ผมใส่เอ่อในโชว์หรือว่าในมิวสิกวิดีโอที่ผ่านมาครับผมก็เอ่อผมว่ามันเขาเรียกว่าไงดีอะอืมมันอัปเกรดตุ๊กตาจาก สิบ ปีที่แล้วที่เราเคยปล่อยไปอะแบบว่าเป็นเอ่อลุคปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็นั่นคือความพิเศษของมันมาก
มีมี character ไหนที่เราชื่นชอบมากที่สุด
จริงเหมือนเราสร้าง
เออผมชอบตัวนี้นะครับจริงๆ
ทำไมทำไม
คือตอนที่โชว์ Countdown สองพันยี่สิบสี่ ที่เชียงใหม่ครับผมคือตอนนั้นเขาให้โจทย์ให้แบบว่าเอาชุดไทยเนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนได้ไหม ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้นำชุดไทยมาผสมกับสไตล์ชุดของผมอะครับผมแล้วผมว่ามันออกมาสวยแล้วมันแบบว่ามันเป็นชุดที่มีความหมายสำหรับผมผมก็เลยแบบว่ากลับอยากนำน้องมา
ใช้เวลานานไหมกับคอลเลคชันนี้แบบ
ก็นานนะครับ จริงๆ มีแก้แบบว่าไปหลายเวอร์ชันมากเลยก่อนจะมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยครับผมก็อืมก็ประมาณสองถึงสามเดือนผมว่า
ทั้งสี่ตัวมันมีบุคลิกแตกต่างกันหมดเลยนะ
นะครับ คือบุคลิกแตกต่างครับแล้วก็ผมว่ามันมันมากันคนละช่วงเวลาครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปีที่แล้วตอนเอ่อ World Tour แล้วก็จะมาตรงเป็นเข้าดาวเชียงใหม่แล้วพอเข้าปีสองพันยี่สิบห้าก็จะเป็นสองตัวเนี้ยครับผมใช่
มันจะกลายเป็นแบบแบมแบมของขลังเลยไหมคะเพราะว่าแต่ละตัวมันมี
เออ
character ตัวเอง
เอามัน
ก็ก็ก็ได้นะครับผมว่าไม่รู้สิผมว่าก็เออคือผมว่าถ้าเกิดมันมีติดตัวไว้แบบสิบปีที่แล้วที่เราเคยปล่อยตุ๊กตาของ
หมดเลย
got seven ออกมาผมกับตอนเนี้ยคือคือเขาบอกว่าเวลามีน้องๆแล้วแบบแบบเวลาเขาไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาเอาไปด้วยเขาบอกว่าแบบมัน heal ใจดีอะผมก็ได้ inspiration จากไอ้คำว่า heal ใจจากตรงนั้นนะมาใส่ในน้องๆเนี่ยแหละ
อ่ะงั้นให้
เอออันจริงรู้สึก
ใช่
แบมฝาก
ไงกระแส
<coughs> ก็ happy ครับผม เสียดายที่ของมาไม่ทัน ไม่ไม่งั้นจะจะได้ขายออฟไลน์ด้วยเลย แต่ตอนนี้เป็นแค่ pre เฉยๆครับผม
งั้นฝากฝากฝาก
ฝาก
เออเออเออเขาถามว่ามีคาถาให้จุ่มไหม
หลาย
คาถา
มันต้องจุ่มมันต้องเลือกว่าจะได้ตัวไหนอะไรเงี้ยแล้วมีคาถา
คนกลัวไม่ได้
คาถาเหรอ
เออ
โอ้ เออ
อีกแล้ว
ผมว่ามันอยู่ที่จิตใจเราแล้วกันครับ
อ่าเออถ้าเราถ้าเราคิดยังไงเนอะ
แบบก่อนก่อนที่จะกด pre อะก็แบบว่าหลับตาแล้วก็เราต้อง เออเขาเรียกว่าอะไรดีครับผม เราต้องจริงใจแล้วเราก็แบบว่า passion ที่จะอยากได้ตัวของตัวนั้นจริง ๆ
อืม
แล้วลองกดด้วยความรู้สึกนะครับเพราะว่ามันจะได้นะ
อ่
ครับผม
ได้แน่นอน
า
แบมเคยมี
เนาะได้แน่นอน
<laughs> ไม่แน่นอน
ไม่รู้
แบมเคยมี moment
<laughs> เออ
แบมเคยมี moment แบบ
ครับ
เอาให้เรียบร้อยพี่จะเริ่มถามแบมเคยมี moment แบบนี้ไหมที่ต้องสุ่มอะไรนะ
ต้องจุ่มเคยเคย
เคยครับ แต่ว่าเป็นในเกม
ได้
เออ
อ่าและและ
เวลาจะซื้อ skin
เออ
แล้วมันก็ <laughs> แล้วมันต้องใช้
เราไม่ได้
diamond random จนกว่าจะได้
แล้วตอนนั้นตอนนั้นอารมณ์เราต้องเป็นยังไงบอกแฟนๆที่เผื่อแฟนๆที่นี่
หงุดหงิดครับ
เออ
เพราะว่า แบบว่า
ไม่ได้สักที
แบบสองสามคนเขาก็จะแบบว่าสามสี่รอบได้อย่างเงี้ยผมผมโดนไปประมาณสิบแปดรอบแล้วแบบ
โอ้
มันก็ต้องต้องซื้อ diamond เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวงั้นไปมาฝากคอลเลคชันนี้ก่อนฮะ
ก็เลยหมดไปเยอะ
ครับผมก็ยังไง
ของออฟสโต
Boonaz X แบมแบมก็ฝากด้วยละกันครับผมเอ่อเป็นครั้งแรกของการดีไซน์ art toy ของผมเนาะก็เอ่อผมรับรองว่าทุกคนจะชอบครับเพราะว่าน้องๆน่ารักดี แล้วก็มี character เป็นหลักของแต่ละตัวไปครับผมก็ขอให้ได้ทั้งเซตละกันครับ
เออเออ
ผมเป็นไรเนี่ย
คือต้องคิดถึงกันด้วยอ่ะหรือว่าอากาศเปลี่ยน
แพ้อากาศ
แต่ว่าตอนนี้เกาหลีมันเริ่มหนาวแล้วครับผม
อ่า
เออ
เพราะตอนเตรียมคอนเสิร์ตผมนอนน้อยหนึ่งแล้วเหมือนมันคัดจมูกนิดนึงอะครับผมตอนนี้โอ๊ยขอให้หายทัน
เออ ทานอยู่
ก่อน
จะถามเลย
แล้ว
คอนเสิร์ตนิดนึง
ว่า
อีกสองสามวันจะเริ่มคอนเสิร์ตแล้วเป็นไงบ้าง
เออ กังวลไปกังวล
เมื่อวานผมเอ่อ
ฉีดยา
drip วิตามินฉีดยาเล่นเรียบร้อยแล้วครับผมนะ
ความพร้อมของคอนเสิร์ตนะแบบ
อ่ะถ้าถึงคอนเสิร์ตความพร้อมในหนึ่งตอนนี้
คอนเสิร์ต นอกจากจมูกผมเนี่ย <coughs> ผมว่าผมพร้อมแล้วนะ
เออ
คือผมว่าจริงๆ ตอนเตรียมคอนเสิร์ตมันเตรียมมาตั้งแต่ เดือนที่เจ็ดแล้วครับผม ก่อนที่จะถ่ายมิวสิกวิดีโออีกครับซึ่งมันก็เตรียมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มันมาเตรียมแบบว่าก้อนสุดท้ายเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่แหละครับผม ซึ่งเอ่อผมว่าผมพร้อมนะ แล้วผมว่าทุกคนทั้งทีมผมทุกคนเนี่ยก็พร้อมมากๆเลยครับผมก็คอยดูแล้วกันครับ
โชว์พิเศษที่เราแอบแอบ spoil มาเตรียมเตรียมยังไง
ความพิเศษจะเห็นได้แค่ไหนบ้าง
อ่ะ
เออ spoil มาเหรอแต่ผม spoil เหรอ ผม spoil แบบนิดหนึ่งนะ
อ่า
แต่คนก็เริ่ม็เดา
ก อาทิตย์เมื่อวานนี้ไปซ้อมมาแล้วกันครับ ก็อ่ามีโชว์หนึ่งที่ต้องใช้เข่าเยอะมากๆเลย ก็ให้ไปได้ทายกันแล้วกันครับว่ามันมันจะเป็นโชว์อะไร
ทำอะไรถึงใช้เข่าเยอะ
เครียดเลยจะใช้เข่า
หรือว่าต่อย
<laughs>
อะไรใช้ให้
เราจะโชว์แบบว่า boxing ไม่หรอ
boxing เหรอ
Boxing
เออ
Boxing ใช้เข่าเหรอ
เออ
มาใช้มันมีหลายแบบมันไม่จำเป็นต้องยกอย่างเดียวครับผมมันอาจจะแบบใช้เข่าแบบ
เต้นแหละ
ไปถูไถกับพื้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
<laughs> อุ๊ยอย่าดูไทยบ่อยนะพี่
อืม อืม <laughs>
หวังว่าจะมีความพิเศษจะต่างกันไหมแบบ
สองวันเราก็เอ่อจริงๆก็ต่างนะครับผมก็แบบว่าก็เรื่องชุดด้วยเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือถึงมันจะเซตเหมือนกันยังไงก็ตามแต่ว่าเอ่อโชว์สองวันมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วครับผมก็แล้วแต่อ่าว่า energy ของแฟนคลับในวันนั้นจะเป็นยังไงครับผม
ถามแขกรับเชิญไหมคะว่าเขาพร้อมไหมแต่ละคน
เอ่อคืนนี้จะได้เจอทุกคนพร้อมกัน
เออ
ครับผมก็เดี๋ยวลองดู
มีมีโอกาสได้ซ้อมพร้อมกันหรือยัง
เอ่อก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเอ่อตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผมอะเป็นคนไปแบบผมไปเตรียมจิกซอว์มาแล้วกันครับผม
อ่ะ
ทุกอันทุกอันทุกอันตั้งนานแล้วแล้ววันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่เอาจิกซอว์พวกเนี้ยครับผมมาต่อกันทุกอันแล้วมันก็จะกลายเป็นโชว์ที่มันอยู่ในหัวผมอะครับผมก็ผมว่ามันจะดีนะรู้สึกว่ามันน่าจะสนุก
เรียกว่าครั้งนี้เซอร์ไพรส์เยอะ แต่คนแชร์ภาพเวที
อาครับผม
<chuckles> บอกว่าโอ้ยวิ่งเยอะอีกแล้วพี่แบมรอบนี้
อ๋อไม่ได้ได้ครับผมแต่เวทีรอบนี้ก็คือเราก็เอาตอนที่ผมโชว์ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมตอนสองพันยี่สิบสามครับผม
<chuckles> อืม
ตอนนั้นน่ะมันเห็นแบบหลังคา
เออเออเออ
เห็นเป็นแบบว่าผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยรอบนี้ผมก็เลยเอาเซตนะครับผมมาปิดให้หมดเลยครับผมมันก็ได้ดู complete หน่อยครับผม
ใกล้วันแล้วมีจุดไหนที่เรากังวลบ้างไหม
จมูกผมครับ
แค่นั้นเลย
อย่างเดียวเลย
<laughs> มันคัดจมูกแล้วก็ <coughs> เหมือนกับพอมันเป็นหวัดตรงเนี้ยครับผมมันค่อยๆลงมาผมกลัวมันจะลงมาถึงคอ
อ่า
เออแต่ว่าก็น่าจะได้ตอนนี้ก็กินยาอยู่ครับผม
ต้องรีบอัดยาไหม
มีคน
อัดผมจะอัดทุกอย่างผมจะอัดยา
อย่างอย่างสภาพอากาศเรากังวล
อ๋อก็มีครับเพราะว่าแบบสมมุติถ้าเกิดตอนผมซ้อมที่เกาหลีอย่างเงี้ยแบบผมเต้นอะมันก็จะร้อนมากๆใช่ไหมเหงื่อไหลแต่ผมออกมามันก็ลบสองแล้วมันก็เย็นแล้วผมก็ซ้อมออกซ้อมออกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้น่าจะมีส่วนตรงนี้ด้วย
ก็จะมีผลต่อ
โอ๊ยมีอยู่แล้วครับแต่ว่าต้องหายทันใช่ครับแต่ผมก็ผมเชื่อหมอไทยครับ
เออแต่มาช่วงที่ไทยแบบอากาศลดลงเหมือนกันช่วงนี้ก็คือเริ่มเย็น
<chuckles> อ๋ออาที่ไทยเย็นแค่ไหนมันก็
ไม่เท่าเกาหลี
ไม่ไม่เข้าที่ไหน
ไม่เท่า <laughs> เออ
มีคุณแอบกระซิบว่ามีสปอนมาแจกงานของในงานเยอะมาก
เออใช่ครับก็รอบนี้ตรงข้างหน้างานนะครับผมมันจะมีผม spoil ไปนิดเดียวแต่ว่าผมจะพยายามทำเป็นเอ่อบรรยากาศงานไว้ให้ได้เยอะที่สุดครับผมมันก็จะมีเป็นบูธเกมต่างๆแล้วอยากให้ผม
อ่า
spoil เปล่าก็สมมุติถ้าเกิดปาโป่งเงี้ย
อ่า
ใครที่ปาได้ตามคะแนนที่เราตั้งไว้ก็จะได้เอ่อรางวัลกลับไปเป็นรางวัลที่ผมก็ได้เตรียมมาแล้วกันครับผม
แบมรู้ป่าวว่างานวัดมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือสาวน้อยตกน้
รู้ครับแต่ว่าอันนั้นมันยากเกินไปอะ <laughs> ผมพยายามสาวตกน้ำกับชิงช้าสวรรค์มากเลยนะแต่แบบมันยากเกินไปครับผมแล้วผมก็เลยเอาเป็น
อากาศหนาวด้วย
gimmick เล็กๆน้อยๆมาใส่แทนครับผม
ำอย่างล่าสุดทำไทยเขาแซวว่า bambam สั่งให้เขาวิ่งงาน
อืม
เออ
ใช่ครับ
คิดว่าเขาจะมาทันไหมคะ
ก็น่าจะทันนะ แต่เราก็มีการเตรียมตัวรับมือกับตรงนั้นไปแล้วครับผม
อ่า
แต่ว่าคนดูไม่รู้หรอก
แต่เขาบอกว่าใช้ฮอนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาส่งมาแบบนั้นเลย
เขาเจฟบอกว่าแบบ
เออ
เขาบอกว่าจะใช้
คือตอนแรกอะตอนแรกอะผมจะใช้ฮอครับผม
ใช้ฮอไปรับ เออ
แต่ว่าเอาจริงส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่า เอ่อ การใช้ฮออะ มัน <tsk> เรียกว่าไงดีครับ อืม ผมว่ามันอาจจะดูไม่ดีในสายตาของใครบางคน
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ ถ้างั้นเราก็จะเอาทุกอย่างให้มันคลีนแล้วก็สะอาดที่สุดครับผม ก็คือ ให้พี่เขานั่งรถมาแหละครับ <laughs>
อ๋อแสดงว่าเราคิดจริงใช่ไหมที่จะเอาฮอไปรับเขาตอนแรก
จริงครับผม เราก็คือก็ลองติดต่อดูบ้างอะไรบ้าง อย่างเงี้ยครับผม ซึ่งมันก็มีหลาย ๆ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีครับผม หลาย ๆ ข้อที่เราต้องใส่ใจ แล้วก็ต้องตรวจให้มันแบบว่ารอบคอบอะครับผม แต่ว่าพอผมเห็นหลาย ๆ ข้อตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า โอเค แบบว่า เพราะว่าแบบการที่จะต้องนำใครคนหนึ่งมาให้ทันงานเรา แล้วเราต้องใช้ฮอเนี่ย ผมว่ามัน มันเกินไปนิดหนึ่งครับผม ใช่ครับ ผมว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไป มัน มันมีติดหลายอย่างที่ผมอาจจะพูดตรงนี้ไม่ได้ครับผมแต่ว่า
เออกลัวกลัวจะกลัวหลายเรื่องเพราะมันต้องขออนุญาตนะที่ไป
ใช่ครับผม แต่ผมก็เลยรู้สึกว่า โอเค ถ้าเกิด คือไม่ว่าจะทำอะไรผมอยากให้ทุกอย่างมัน เอ่อ ทุกคนเท่าเทียมกันที่สุดโดยที่ไม่มีแบบว่าใครใหญ่กว่า
อ่า
หรือใครใช้เส้น อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ โอเค ก็เท่าเทียม ถ้างั้นพี่ ๆ มาก็ต้องนั่งรถ มา ครับผม
แล้วเขาเราจะทันใช่ไหมเขาทันใช่ไหม
เขาให้ความมั่นไหมเขาให้ความมั่น
เออเขาบอกเขาบอกไงบ้างเขาบอกไงบ้าง
เขาให้ความมั่นกับเราไหม
เอ่อ เขาให้ครับผม เขาให้
เขาบอกว่า
อ่ะ
เขาบอกว่า "ได้" แต่จริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่เขา มันอยู่ที่คนขับรถอะครับผม แต่ว่า <laughs> แต่คือผมก็มีเตรียมครับว่าแบบสมมุติถ้าเกิดระหว่างโชว์เนี่ยแหละ สมมุติถ้าเกิดในหูผมอะเขาบอกว่าแบบยังไม่ถึงหรือยังไงเงี้ย ผมจะมีของมาใส่ก่อนให้ ซึ่ง เอ่อ คนดูไม่รู้หรอกครับผม ผม ผมเนี่ยจะเป็นคนตื่นเต้นอยู่คนเดียวบนเวทีครับ
หรือได้เขาซิ่งวินมอไซค์มา
จริง ๆ ก็ดีนะ <laughs>
แต่แต่ แต่เขามีการแซวนะ
ประเมินสถานการณ์แล้วใช่ไหมคะว่าระยะทางมันขนาดไหน
ประเมินแล้วเหรอ ก็ประเมินระยะทาง ประเมินการจราจร ประเมินอากาศทุกอย่างเรียบร้อยครับว่าเขาจะมาทัน เขาใช้เวลา แล้วก็จับไว้อย่างมากครับผม
อ่า
แต่ว่าขนาดอย่างมากแล้วยังทันเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่า ก็เลยต้องหวังว่าอย่างน้อยเขาจะมาถึงก่อนที่เวลาที่เราประเมินไว้แบบว่า เอ่อ เยอะ ๆ เอาไว้ก่อนครับผม อืม ครับผม
อ่ะสุดท้าย
น้อง น้องแบมเรื่องเรื่องหลังเป็นยังไงบ้างตอนอาการปวด
เออรถเต้รถเต้ รถ
เรื่องหลังเหรอครับผม เอา เอาจริง ๆ ผมว่าผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะ แต่ว่าหลังผมอะครับผม เอ่อ <clears throat> ปีนี้หลังจากที่ผมโชว์ที่งานวิทยาลัยที่เกาหลีนะครับผม อ่า ผมเป็น disc ครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือนข้อต่อ สอง อันสุดท้ายอะ ตรงระหว่างข้อต่ออะผมมันจะมีถุงน้ำของเขา ใช่ไหมครับผม แล้ว <clears throat> ถุงน้ำนั้นมันอักเสบแล้วมันปลิ้นออกมารอบหนึ่งครับผม แล้วหลังจากนั้นน่ะมันกลับไปไม่เป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยเต้นเพลาลงช่วงเนี้ยครับผม ซึ่ง เอ่อ หลังเนี่ยคือมันโอเคครับ แต่ว่ามันแค่จะเมื่อยง่าย แล้วก็ล้าง่าย แล้วก็มันจะก้มเหมือนเมื่อก่อนไม่ค่อยได้สักเท่าไรครับผม
มันจะแบบเจ็บแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนถุงน้ำมันปลิ้นออกมาแล้วมันกลับเข้าไปอีกไม่ได้แล้วอะก็ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายครับผม
ต้องคอยระวัง
ต้อง
ต้อง
ตลอดเวลา
ระวังนะ
คอยระวังใช่ครับผมระวังก็คือไม่บิดไม่ก้มเยอะแล้วก็ต้องยืดมันบ่อยๆครับผม
เอาแต่ท่าเต้นเธอมันต้องไอ้นี่อ่ะ
แต่เราเต้น มันเกี่ยวกับการเต้น
เกี่ยวครับก็เอ่อผมก็จะเพลาๆตอนซ้อมหน่อยแล้วผมก็จัดเต็มแค่ สามสี่ ชั่วโมงนั้นถ้าอย่างนั้นมันยังโอเคครับ
จริงๆกลัวมันจะคาราคาซังไปเรื่อยๆมั้ย
ลอตเตอรี่ไป
ก็ผมว่าอายุศิลปินของผมอะตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับหลังผมแล้วครับผมว่าผมจะเต้นได้อีกนานแค่ไหนเออประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันอยู่ตรงช่วงต่อเงี้ยผมถ้าเกิดมันผิดนิดนึงอะมันอาจจะเป็นอัมพาตตรงข้างล่างได้เลยซึ่งมันมันไม่ควร
ระวังมาก
ครับผม
อันนี้ต้องไปรักษา
อะ
มันจะหมดเวลา
ระวังมากขึ้นครับผมก็อาจจะลุยเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้ <laughs> ครับผมประมาณนั้น
เวลา
แต่ก็สู้กันต่อไป
สู้ต่อไปจะยังได้ครับตอนนี้ยังไหวอยู่
อ่ะแล้วแล้วแล้วโต๊ะบนเวทีจะยังไงฮะ
อะไรนะ
ลอตโต้ที่เราบอ
แล้วโต๊ะบนเวที
โลโต้บนเวที
กว่า
เออที่เออที่
อ๋อที่ผมส่งแล้วผมก็บัตรที่ลงท้ายด้วยอ่าเลขหนึ่งเนี่ย
อ่า
คือสามารถเข้าได้ก่อนเลยครับผมแล้วก็เปิดเข้ามาเพราะว่ามันก็เป็นกิมมิคที่สนุกอะครับผมแบบโซน standing อย่างเงี้ยคือเราก็คิดครับว่าทำยังไงให้คนเนี่ยไม่ลุมเข้าไป แล้วก็แบบว่าทยอยเข้าได้แบบสบายอย่างเงี้ยครับผมโดยที่แบบไม่ไม่มีการแข่งกันหรือไงเพราะว่ามันอันตรายด้วยครับผมเราก็เลยเนี่ยทาง ไอ เอ็ม อี เขาก็เลยแบบว่า
เอาร่วมจัดการ
เอากิมมิคนี้มาแนะนำแล้วผมก็แบบว่าเออมันน่ารักดีก็เลยลองดูครับผมซึ่งคนที่จบด้วยเบอร์หนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนซื้อบัตรคนสุดท้ายเลยก็ได้แต่จบได้เบอร์หนึ่งก็ได้เข้าก่อนอ่าใช่
Friend of SEA Games ด้วยนะเราปีนี้ Friend of SEA Games ด้วย
อันนั้น อ่าใช่ครับเป็นซีเกมด้วยใช่ครับผม
เป็นไงบ้างกับการทำทำหน้าที่นี้
<clears throat> เอ่อก็ผมว่ามันมาถูกเวลาครับผมกับผมว่ามันต่อยอดกับคอนเซ็ปต์อัลบั้มผมได้ดีครับผมเพราะว่าเราเพิ่ง come back hometown ไป represent ความเป็นไทยเนี่ยแล้วพอเอ่อซีเกมปีเนี้ยเราแบบประเทศไทยเราได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพใช่ครับผมซึ่งเอ่อผมก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลด้วยแหละครับที่แบบว่าเขาแบบเขา request ผมมาเลยว่าอยากให้เป็นมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอนนี้ก็คุยเรื่องโชว์อยู่ครับว่าอยากให้โชว์แบบว่าสไตล์แบบไหนให้ผมเอา
อ่า
energy ไหนให้กับนักกีฬาของเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กำลังเดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตแล้วน่าจะเล่าน่าจะเริ่มเข้าเต็มตัวซีเกมแล้ว
เราจะได้ไป
ไปไปในนาม T-Pop หรือเปล่าคะ
ไปในนามแบมแบม
อ่า
ไปในนามคนไทยอืม
เราจะได้ไปลุ้นว่าโชว์แบบหยกเป็นแบบไหน
ได้ได้ครับ
อ่ะแล้วถ้าให้แบมเล่นกีฬาแบมแบมอยากเล่นกีฬาอะไร
กีฬาเหรอครับ
เออ
ให้เลือกหนึ่งอย่าง
ที่ผมเก่งที่สุดน่าจะเป็นว่ายน้ำครับผม
อ่า
เออ
อะไรอะไร
อะไรอะ
อยากเห็นคุณว่ายน้ำ
ทำไมอะผมว่ายน้ำเก่งแต่เด็กแล้วนะผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนนะ
เออไม่รู้
เอ้าผมไม่เคยบอกที่ไหนหรอกผมบอกที่ interview เกาหลีหมดเลยนะครับผม
เหรอ
ถนัดท่าไหนท่าตรงท่า
แต่เป็นแค่ในในโรงเรียนครับผม
เออว่ายแต่ว่ายท่าไหนเก่งที่สุด
ผีเสื้อหรือว่า
ผมเอาผมได้ทุกท่าครับยกเว้นท่าผีเสื้อครับเพราะว่า
เอาถ้าเป็นเสื้อว่ายยาก
ตอนนั้นไปเกาหลีก่อนยังเรียนไม่ถึง
อ่า
อ่า
<laughs> ครับผม
ถ้าอยู่นี่อาจจะเป็นไอ้นี่ทีมชาติ
ทีมชาติแล้วแหละเออ
โอ้โห ก็โอ้ไม่ไม่เคยมีฝันด้านนี้เหมือนกันก็ไม่แน่ใจครับผมครับผมก็ลองดูก็ได้ <laughs> ครับผม
อ่ะ
อ่ะฝากคอนเสิร์ตแล้วกันลงบัตรบัตรบัตรรอบสองยังพอมีเหลือนิดหน่อย
บัตรสุดสุดท้ายบัตร บัตรคอนเสิร์ตวันรอบสองยังมีเหลืออยู่
อ่าได้ครับผม ผมก็รอบแรกก็โซเอาไปแล้วนะผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับส่วนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็เห็นหลายๆ
เอา
request ครับจริงๆอันนี้ผมอาจจะพลาดไปเองด้วยที่ผม อาจจะยังอยู่ในเอ่อผมยังคิดว่าทุกคนเนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลาตอน สามสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งมันผ่านมาเยอะแล้ว ผมก็อาจจะคำนวณผิดถึงเรื่องสุขภาพของแต่ละคนครับ วันที่สองผมก็เลยเปลี่ยนเป็นให้ทุกตามที่ทุกคน request แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็น standing เพิ่มเข้ามานิดเอ้ยเปลี่ยนเป็นนั่ง
นั่งเพิ่มขึ้น
เพิ่มเข้ามาแล้วก็มี standing เป็นโซนหนึ่งครับผมซึ่งเอ่อก็ยังเหลือบัตรอยู่ครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้ครับ ผมว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยครับ คือเวลาเปิดวันที่สองเพิ่มเข้ามาเนี่ย ทุกคนเขาจะดูวันที่หนึ่งก่อน แล้วถ้าเกิดเขาชอบอะเดี๋ยวเขาก็จะมาลุยต่อวันที่สองครับผมซึ่งเอ่อวันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์และผมจะเต็มที่ให้ทุกคนได้เห็นครับว่าสิ่งที่ผมและทุกๆคนทั้งพี่ๆแขกรับเชิญทีมเกาหลีทีมไทย
ดูที่สอง
ไอ เอ็ม อี Halo เตรียมมามันคืออะไร เพราะว่ารอบนี้ผมว่ามันพิเศษมากๆครับก็รอดูครับ <coughs> ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมฝากด้วยครับ
แบมถ่ายรูป insert ก่อนลูก
ได้ครับ
อ่ะเริ่มเริ่มฝั่งขวาก่อนค่ะ ขวาก่อนลูกขวาขวา
โอเคครับผมได้ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะก็นี้นะลูกก็นี้นะหนึ่งสองอ่ะรับค่ะลูก
ครับ ครับอืมได้ครับ
อันแสงมาเข้าอีกรูปนะลูกนะ
ได้ครับ
แม่แม่อีกรูปนะลูกหนึ่งสองอ่า
ไป retouch ให้ผมด้วยนะ
อ๋อเธอหล่ออยู่แล้ว
ได้ครับได้ครับ
อ่ะต้องนี้จ้าสายตาเออเออเออยิ้มยิ้มกับหัวใจหน่อยเอาเปลี่ยนท่าหน่อยซ้อมฝั่งนู้นเออ
เข้าใจ
ห้ามซ้ำเหรอ
มีมีท่า request ไหมอ่ะ ขอท่าหน่อยได้ไหมครับ ขอท่าขอท่า
โบนหน่อย
ติดโบ
ติดโบสร้อนในอะไรก็เอามาติดวันอ่า
ได้
อ่ะแม่พอหันหันตรงตรงนี้นะนะลูกเออหนึ่งสองอ่ะติดโบได้อ่ะ
ติดโบไหมพี่
แบบติดโบนทางขวา
เอาติดกิ๊บติดกิ๊บ
ติดโบนะเหรอติดกิ๊บเหรอ
เออ
พญานาคน้อยได้ไหมแบมพญานาคน้อย
ไม่ได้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 อันนั้นห้ามครับได้ครับ ครับ
ก็ต้องจบกับการ
ครับผม ครับผม ครับผมไอ้นะครับ
โอเคนะคะ โอเคนะคะ
สายตาทีมแฟน โอ้ยอันนี้อยู่รอดูบนคอนเสิร์ต
โอเคนะคะโอเคนะ
แบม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 จะไว้ผมดำนี้ไปอีกนานไหมเพราะว่าผมดำหล่อนะ
ตลอด อ่า
ขี้เกียจอะ
จริงเหรอ
ครับผม
ไม่แดงไม่แดงไม่ทองแล้วนะ
ง่ายเนาะ
ไม่ละ
แต่อาจจะมีแต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้
แต่หลายคนบอกว่าผมดำหล่อแล้วแบบว่า อืม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเปลี่ยนบอกผมขาวดีสุดแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมา
แต่ผมน้ำหล่อสุดแบม
ขอบคุณมากครับผม
พี่การันตี
โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันนะครับผม
โอเคนะขอบคุณนะคะ ลูกค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายลูกเจอกันลูก
ไว้เจอกันที่คอนเสิร์ตได้ครับ
เจอกันสองอาทิตย์ค่ะ
จ้า
โอ้มาเหรอครับ
หรอ
แบมแบมเช็ค